สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ลูกสาวก็ปิดเทอมก็มาหาเงินช่วยพ่อแม่นะคะ เผื่อจะได้เปิดเทอมก็จะได้ประหยัดไปหน่อยนะคะ น้องลาล่าก็มาขายพิซซ่าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยแวะมากินนะคะ ไม่เคยกินก็แวะมากินเนาะ ก็ขายพิซซ่านะคะ อยู่กับเพื่อนเขา
จับผิดห่อ จับ หัวถุงมาหาถุงอยู่จักไปใส่กระดาษเลย สรุปเลยถุงมันซ้อนกันอะนะ จบที่ท่อมัน
ไม่ใส่ซอสส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บต้นนะ
อร่อยดีพิซซ่า
เขียวอ่ะ
นะคะมาขายอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็แม่นอยู่ในกระต้า เฮ้ยเหลือง เล็กทิ้งแมงตังขึ้นเสย กลางบอกนี่คือน้อย บ่ได้เห็ดพิซซ่าตั้งหลายมื้อเอามันคือง่ายอยู่เถอะวะ
เฮ้ยเอามาไม่นี่เขาลืมเลยเขาก็มีไม่ได้
ว้ายผู้ว่าเวินเรื่อง ตัดลงแห้งๆก็ได้ เดี๋ยวถูกน้องบ้านก่อน จบแล้วใช่ไหม
ไส้ตรงไหนไม่เห็นยาวเหรอ
มีไส้อะไร ไส้
เอาน้ำเหรอ เดี๋ยวนะ ออเดอร์ยังไม่เสร็จ อันนี้อีหยัง
อันนี้ดับเบิล
ของใครวะ
ออเดอร์จากเอง ออเดอร์ที่สอง
ออเดอร์สองก่อน
เอาสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
59 สอง
ดับเบิลชีสตัดเลย ส่งสถานพยาบาลโอน เขียนยัง ใบอันไหนมายัง
เอามาแล้ว
อะไรเหรอ อันนี้แบบ
แม่น ความจริงเขาอุตส่าห์เอามาแล้วหมอเอาปริ้นมาให้นำ แม่งเป็นปึกเลย
เมื่อเช้านี่เพิ่งได้ขายบอก หรือว่าได้ขายหลายแล้ว
ยูทูบเบอร์ ฮาวายเอียน
ฮาวาย
แล้วก็ดับเบิล แล้วก็สมูทตี้
วาฟเฟิล สมูทตี้ของแม่ได้เนาะ
แม่น
เล็กทั้งหมด
แม่น
เล็กเล็กเล็ก
โอ้มามื้อเช้านี่เออ ต้องอันนี้เอา
แป้งเปิดร้านวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ 18
18
18/4 04 จับไปสี่ละ
อ้าว
อันนี้อย่างนั้นโอนเอาแล้ว เสร็จแล้วพี่ทันเดอร์
เสร็จแล้วมาเอา
ส่งสถานพยาบาล อันเล็ก ฮาวายเอียนโอน
แม่น โอนแล้ว
โอ้ เต็มที่เลย
เฮ้ย
ถึงผัด
เดี๋ยวเด้อ โอ้ โอ้ แต่งหน้าเหมือนเดิมแบบนี้ ว้าย
หาซื้ออะไรกิน
โอ้ แต่งอะไรแค่ชูก็เหมือนกัน
ต่อ หนึ่งอันแล้วเนาะ
ไปหาซื้ออย่างกินบอกเขา ถ้ารีบก็แม่นอยู่ ออเดอร์ เอากินจะบอก
แบบนึง อันนี้ไม่ใช่เรา
น้องลาล่าก็มาทำงานตรงนี้แหละ เดี๋ยวเข้าข้างในนี่เพื่อนเขานะคะ ป้าคำใสก็มาสั่งสองอันนะคะ สองอัน แต่ไม่เคยกินหรอก
มาล่ะ เฮ้ย ลืมค่ะ
เริ่มต้นที่ 19
ได้ละเด้ของแม่
บ่ อันนี้ของพอเลยวะ
แม่เอาก็เหลือสาม ก็เรียกว่าเอาเดียวอันเดียวกัน
เออ เอาเดียวกันแล้วล่ะ แม่บ่ได้กิน แม่สิท่ากินตำบักหุ่ง
เอาเลย อันนี้
มันแซ่บอยู่บ่ล่ะ
มันกะชีส มันกะเป็นชีส อันใดแซ่บวะเรื่อง
จักเขากินแต่ชีส
ปูอัดฮาวาเอียน เบคอน
เอาว่าเสิร์ฟมีแต่คนหมักฮาวาย
อันใด ปู
อืม
แม่นหยังอันนี้สโม
สโมกกี้นั่นไง
เด
โอ้สโมกี้
มันใส่ไส้กรอกแบบ
มันใส่ไส้กรอกกับเบคอน
ลืมใส่เบคอน
มาแล้ว
เราก็เดินทางมาแล้วนะครับ
พอแล้วไปซื้อตำมะละกอเลย
เจอแล้วนะครับ
เอาแค่นั้นแหละ
มาเจอคนที่เราจะมาพบนะครับอ้าวหวัดดีหน่อย อ้าวน้องลาล่ามาทำอะไรน้ออยู่ที่นี่
<laughs>
มาขายพิซซ่าค่ะ
เดี๋ยวนี้ โรงเรียนปิดหรือว่ายังเปิดอยู่
ปิดเทอมค่ะ
หารายได้
ซัมเมอร์
หารายได้เสริม
มาหารายได้เพื่อ เป็นค่า ทุนการศึกษา นะครับ นี่ก็มาเจอแล้วนะครับเพื่อหารายได้เป็นทุนการศึกษา เนื่องจากในวันหยุดนะครับวันหยุด วันปิดภาคเรียนนะครับก็ วิทยาลัยนะครับอาชีวศึกษาสกลนครก็จะเปิด
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเด้อเดี๋ยวแม่
วันที่ 13นะครับ13
อันนี้140 ของแม่
พฤษภาคม
ฮะ
140แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้จ่ายอันนั้นไปซื้อกับข้าว
อ๋อปิ้งไก่
2568นะครับ
กับตำมะฮุ่ง
ร้านนี้ก็จะอยู่นะครับจากแยก
กับของพ่อดิสะ อย่าพึ่งยังไม่แปะ
อยู่ด้านซ้ายจากแยก
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามอันนี้เพื่อนของน้องลาล่านะคะ
สามแยกกับวิ